Different kind, we can do anything. We could be heroes.
โอเคครับผมก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEAGRAM 102 TH นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกเกม Raft Survival กันอีกแล้วนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะครับผม สำหรับคนที่เติมไม่เป็นนะครับ นี่ครับ กดเข้ามาในฟรีนะครับ แล้วก็กด Open มาครับ ตอนแรกจะมา0 บาทนะครับผม โอเค แค่นี้นะครับ และเงินก็จะเข้ามาในตัวเราเป็นล้านๆเลยนะครับผม แบบบางคนบอกว่าพี่ไม่เห็นจะโปรได้เลยนี่ครับ เข้าไปที่ฟรีนะครับผม แล้วก็กด Open เลยครับ ทั้งๆที่เงินเราไม่มีนะครับ มันใช้อยู่ 6 บาทนะครับ แต่เรามีอยู่ 0 บาท เราสามารถกดได้เลยครับ และเงินก็จะเข้ามาในตัวเราเป็นล้านเลยครับ นี่ครับก็คือเกมโปรแบบนี้นะครับ แล้วบางคนบอกว่าคราฟของไม่เห็นจะจำกัด เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่เห็นจะไม่จำกัดเลย นี่ครับ ดูไม้ผมไว้นะครับ ไม้ผมมีเท่าไหร่วะ ลืมดูเมื่อกี้ แล้วแต่ครับ นี่ครับ ไม้ผมมีเท่าไหร่วะ 51ป่ะ ประมาณ 51 นะครับ ภาพมันแตกๆไงไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะคราฟให้ดูเลยนะครับว่ามันแบบคราฟไม่จำกัดจริงๆนะครับ คราฟเรื่อยๆเลย แล้วก็แบบผมอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ เราต้องมีทรัพยากรให้พร้อมนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะคราฟโต๊ะตัวนี้ให้ดูนะครับว่าของผมจะลดหรือเปล่านะ นอกจากเราเอามาแปรรูปนะครับ ของทรัพยากรของเราอ่ะ มันจะลดลงไปเองนะครับ เหมือนเราใช้มันไปทีหนึ่งครับ มันก็เลยลดนะครับ แต่เราเอามาคราฟอ่ะ มันไม่ลดนะครับผม มันสามารถคราฟได้เรื่อยๆเลยครับ โอเค ตามนี้นะครับผม ถ้าเราแบบเอามาแปรรูปอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเหมือนใช้ไปใช้แล้วใช้อีกครับ มันก็ต้องหมดครับ แต่เราแบบเอาไปคราฟเรื่อยๆอ่ะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่จำกัดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรคราฟก่อน ผมว่าจะคราฟบันไดแต่ทรัพยากรผมยังไม่พร้อมนะครับผม อุ๊ย มี C4 มาใหม่ด้วยทุกคน เพิ่งจะเห็นนะเนี่ย น่าจะอัปเดตเข้ามานะครับ ระเบิดตัวนี้นะ C4 ไม่รู้ว่าเข้ามานานหรือยังนะ แต่ผมเพิ่งเห็นเนี่ยแหละ โอเค ไอพวก ของคราฟต่างๆนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเก่าๆอยู่นะ แต่มีเพิ่มมาไม่กี่ อย่างนะครับผม ก็ ใครที่แบบทรัพยากรยังไม่พร้อมเราก็หาฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยผมเล่นจนเวลตันแล้วนะ เล่นจนเวล168แล้ว มันไม่สามารถเพิ่มไปได้แล้วนะ ตันเรียบร้อย ตอนนี้ผมเริ่มจะหิวน้ำแล้ว เดี๋ยวไปคราฟน้ำก่อนละกัน กรองน้ำก่อน ก็ดูนะครับว่ามัน คราฟไม่จำกัดจริงๆนะครับ เสาบ้านนี่เกลื่อนเลย โอเค ขอดื่มน้ำก่อนนะครับ โอเค เราก็ คราฟน้ำมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ มันจะมี skill ให้เราอัพด้วยนะครับ มันมีมานานแล้วนะครับ ไอ้พวก skill พวกนี้นะครับ ใครที่อยากจะอัพก็ได้นะ ไม่อัพก็ได้นะ ก็แล้วแต่เลยครับผม แต่ skill ก็อาจจะช่วยได้ เยอะอยู่นะครับ แบบเลือดเรามีอยู่100เราอัพแบบจนเต็มมันจะมีประมาณสักเลือด300อะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนไอ้ทรัพยากรพวกนี้ บางอย่างผมก็อาจจะไม่ได้คราฟมาให้ดูนะครับ เพราะผมยังไม่ได้ฟาร์มเหมือนกัน ผมก็ เก็บไม้ได้ ผมก็สร้างแค่นี้นะครับ เพื่อเอามาทำคลิปให้คนดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมาบอกว่ามัน สามารถเล่นได้นะครับ มันคราฟของไม่จำกัดจริงๆนะครับ บางคนที่บอกว่ามันคราฟ จำกัด แต่มาดูคลิปนี้นะครับว่ามันไม่จำกัดจริงๆนะครับ โอเค แต่ไอ้พวกของคราฟพวกนี้บางชิ้นผมก็ ยังไม่ได้คราฟมาให้ดูนะครับ อย่างที่บอกไปว่า ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลย นะครับ มันก็ ค้างไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวอร์ชันโปรมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีบางช่วงที่อาจจะกระตุกหรือค้างนิดหน่อยนะครับ ส่วนผมก็อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ ตัวเกมนี่กระตุกเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ